ครับพี่น้อง ฝนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกแล้วครับไอ้ประมาณสี่ทุ่มห้าสิบ ของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เอ้ยหกสิบเจ็ดได้พี่น้อง ฝนตกแล้วครับ โอ้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องบ่ได้เก็บไอ้ผ้าเช็ดเท้ากับไอ้ กับที่ตักขยะครับ เดี๋ยวผมเก็บบ่ทัน ตกแล้วพี่น้อง ว่าหันส่งสีแห้งอยู่ครับ เอาว่าก็ส่งสีแห้ง ตอนผมสิกำลังสิถ่ายตกยังแห้งพี่น้องพอได้ถ่ายปุ๊บตกค่อยๆหนึ่ง